ฮะ เป็นไงสร้าง
เอาเร็ว อุ้ยบักใหญ่เลย
เออน้องไอ้แป้นั่นแม่น
ตายทางใดเราเปล่า
อยู่
ยิงแล้วเพิ่น อุ้ย
บ่เอาบอกเดียวนี่ละ เอาเป็นไรไร
โอ้มันแห่ไง
โอ้ยไปใส่ครับ
เอาเฮียส้น
ส่วนเอา
ระหว่างข้าวกับสางเสือ
เบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง อัดชื่อเสืออ้อยสิมันไปเว้าสาวคู่ให้ คู่มันแตงเด็กหน่อยว่า ยิงได้มันบ่ถือหมองเขาซื้อ
พี่น้องตอนนี้หนุ่มบ้านป่า กับสร้างเพิ่นมาหาป่าครับมาหาซองเบิ่งป่ากลางคืนเนาะ สิหมานบ่มื้อนี้หาแนวไปกินแลงกันนะ หมู่สร้าง เอาล่ะเขามาเปีกซะก่อนได้เป็นหยังบุญคือเป็นตาเสียบแต่ยุ่งส่ง ฮะ เปีกก่อนบ่เจ้าบ่เปีกบ่
ว่าจวดแล้วพอแล้ว
จวดแล้วบ่ตัวอยู่เทิงบ่เอาไว้ซะก่อนซะมาเอาเน็บแสงส่งละซั่นขอถ่ายคลิปให้เจ้าอยู่ ฮะ เป็นไงสร้าง
เอาเร็ว อุ้ยบักใหญ่เลย อุ้ยมันไม่ซ้ำขาผมว่าตัวนี้
ฮะ
เอาเราไว้ก่อนอย่าเราเฮีย เอาละ มาแล้วมาแล้ว
คืออยู่บ่เดียวนี่
อุ้ย
มันขวากมันข้าวให้อยู่บ่
ว่าแต่แก็บแตกแล้วแรงหลด
พวน ใส่เบิ่ง เอามันอยู่หันบ่เดียวนี่
อุ้ยได้กินข้าวอยู่ครับ
ห่วยลงน้ำแห้งอยู่
ปุ่นเก็ดเก็ดขึ้นเลย โอ้ยมันต้องถึงไหมใส่หัวเต็มๆเลย
มันแมนอยู่มันเคยยิงปืนแก๊ปจักเทื่ออยู่บ่เดียวนี่
โอ้ยเคยอยู่เนาะ
มันเมาเหล้าบ่จักดอก
สุดมือแล้วบัดนี้
มันถือกอยู่บ่สร้างเดียวนี่
อุ้ยเขาหัวเต็มๆครับพี่น้อง
พุ่น
โอ้ อุ้ยเขาหัวดอกเดียวเลยบัดนี้
ปาด คือแม่นแถวเคยยิงจักเทื่ออยู่บ่นี่
โอ้
ไปไปไปข้าสันได้มาเบิ่งเอาไหมพี่น้องเขาเบิ่งดูได้แนวมากินแรงกันละ ไป
อืม
ใส่เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แรงเลยบัดนี้
เอ้าเข่าดอกหนึงออกใส่ล่ะ โอ้สมซื่ออีตัวนี้ว่าตะแก็บแตกแม่นแล้วแรงนี่
โอ้ทะลุนี่เนาะ
ไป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 นั่นสร้างได้แนวใส่แรง
บัดนี้
ไปให้เฮียหนุ่มเฮ็ดสู่กิน บ้า
มาทาน
โอ้โอ้หมานบ่นั่น ไม่ยังไหนเนี่ยเอาเสลียงกับบาทโอ้ยปลาคอใหญ่
มาทานอยู่แล้ว
หุ่นเมืองห้อยลูกปืนยิงเอาอยู่ปลายนี่ สุดยอด
สุดยอดเลย
โอ้ยหมานแห่งไผยิงไผยิงนี่ สร้างกรรมบ่หรือไผ
ครับผม
โอ้ฝีมือสร้างกรรมคนนี้โอ้ยังเส้นยึกๆอยู่พุ่นนะ ยังเส้นยึกๆๆ
เขาลูกเดียวครับ
ตัวใหญ่แห่งโอ้ย
โอ้ย
เฮ็ดจังได๋ล่ะกินบ้านเฮานี่
ถือว่าใหญ่
ต้มบ่หรือปิ้ง
ครับต้ม
แปะ ตะเกียบโอ้ตัน
เออน้องไอ้แป้นั่นแม่น
ตายทางใดเราเปล่า
อยู่นี่ละก็อยู่บ้านนี่ละเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่นี่ละ
หมู่กันนั่นแหละ
แม่นบ่
เออ
อยากฮู้จักคือกันนะปืนแก๊ปเนี่ยมันเป็นจังได
เกี่ยวกัน
ยังไงนะ
เอานั่งคือกัน
มันคันนี่เหรอเนี่ย
ว่านนี่ มันน่ะดูทำ
โอ้สร้างแมวสร้างแมว
สร้างแมว
กับพี่น้องกันน่ะอีดุนกายฮัก
โอ้ยอมรับเลย
ที่ว่าเพิ่นไปน้ำมันพญากอยดูนะบ่
นี่ตาม
ตีอันถอยให้เราก็บักติงเนาะ ทางนี้ก็ตัดบ่มีแปะมาอยู่ขามันบ่นั่นไปว่ะ ประสบมันเฮาขึ้นไปแล้วเขา
จังหวะประจบเหมาะกันนั่นเถื่อนก็บ่แน่ได้ที
เสียงว่านั่น
ขาดสิสวย
แม่นขาดสิช่วย
มัน บ่รุ่นกับลุงน้องไปทางนี้เฮ้ยจนแหงนจนปวดหัวปับปั๊บปับปั๊บยิงแล้วเพิ่นแม่นแล้วพายขึ้นไปนะ ทางที่ยิงก็ได้
อุ้ย
บ่เอาบอกเดียวนี่ล่ะ เอาไปหลายๆ
มาทานบัดนี้
โอ้มันแท้ไง
โอ้ยไปใส่ข้าวเดียวหนึง
นั่นสุดยอดสุดยอดเบิ่งที่ละครับ
แทนเลยปลาดุกนี่
ฝากตอนเด้อพี่น้องบ้านเฮา
แซ่บครับมื้อนี้
แคมปิ้ง
แก้ว
ขั้วเฮียหนุ่มเบงในขั้วเฮียหนุ่มเมาแล้วมื้อนี้ว่าซั่นแม่นบ่ขอตัวซะก่อนมื้อนี้
ขอตัวขอตัว
ขอตัวว่าซั่นปุ้ย
ต้มรอบดึก
ต้มรอบเด้อครับนี่แหละครับบรรยากาศบ้านๆเฮาเนาะกับอ้ายไส้เพิ่น พุ่นล่ะกับเฮียหนุ่มคุ้มเกมอยู่คุ้มเชิงอยู่ช่วงมื้อนี้ <laughs> นั่ง มาครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้บรรยากาศแล้วแหละสิเมียนห่อข้าวห่อน้ำเลยหนุ่มบ้านป่ากับทีมงานก็ได้ ต้มปลาเด็กมีตามเกิดแล้วใส่หยังเนี่ยสร้าง
ใส่อัน
ใส่ลูกกูเนี่ยเอา
เว้ยใส่หยังเนาะเขาเอิ้น ผักขะแยงเพิ่นว่า
ใส่อันสมุนไพรอยู่บ่
แม่นครับ
สมุนไพรหยังนี่ อีเขียวว่ะ
สมุนไพรใจจริง มีเลือดเจียวบาน
อืม
แต่ว่าสร้างคนใส่ใจจังหน่อยมันจะอร่อย
เออ
ตามต้องใส่ใจ
ถูกต้อง มา พี่น้อง มาเบิ่งกันดูบรรยากาศเอ้ยเด็กเขามาบาน แสงไฟใสเปิดนั่งงามๆนั่งงามๆจับเทียบ
นั่งแบบนี้นะของแท้
สวดน้ำกันบานนี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งข้ามเขานี่นะ กูนะ
คอใหญ่
เฮ้ยมันหมานเดี๋ยวสร้างกรรมแล้วเห็ดนะ
ในกำปรุงบ่ได้หนึ่งเขาให้เฮาบ่ ไม่เอาน้ำบ่
นี่แหละครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่าบ่ได้เขาในกล่องเนาะเสียบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งถ่ายคลิปให้อ้ายให้ทรายเพิ่นครับ ผมกับเฮียหนุ่มนี่ล่ะ เฮียหนุ่มเป็นจังไดเป็นแต่ยิ่งรู้สึกอยู่บ่ เฮ้อ
เออ เขาเบิดกว่านี้ยังถืกอยู่ดอก
หมอลำน้อยเขาปล่อยลำก่อนบ่
แม่น
พวด
ข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ กันครับ มาเบิ่งพี่ นี่นะ ให้เบิ่งนี่นะ
คั่วก็เป็นคั่วเลยนะมื้อนี้
เอ้ย สุดยอดบรรยากาศ ไปหมานปลา น้องนุ่งเพิ่นหมานปลา ต้มสู่กินซะก่อน กินต้มปลาแล้วจังสิไปล่าหนูครับ
เอา กิน กินเลย กินเลยครับ ถ่ายซื่อๆ ได้นี่ กินเลย อ้ายกินเลย
หยอดเข้าไปแล้ว
เออ กินโลดครับผม ดึกเลย ตามทำเลย
แจ่วบองเฮาก็ได้
ผมถ่ายคลิปให้อ้ายซื่อดอก ดึกครับผม
นำเข้าไปพี่เพิ่งหอม หอมกระเทียมสดฮ้อนนี่ แจ่วบรรยากาศคือเก่าละครับ ฝากต้อนพี่ต้อนน้องผู้อยู่ทั้งกว้างทั้งไกล เอฟซีหนุ่มบ้านป่า ผู้อยู่ต่างประเทศเนี่ย อยู่
เกาหลี เกาหลี
ญี่ปุ่น เยอรมนี อังกฤษ เออ
มา
ครับอยู่ลาว
สร้างเอาจักเป๊กก่อน
ฝากต้อนกัน นี่ นี่ นี่
เอา
เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ เป๊กนี่เด้อ เฮีย
นี่ก็เด้อ นี่เด้อ อันนี้ สร้างมันกินอันบ่ได้ หนุ่มบ้านป่าก็เลยเอาเฮียส้น
ส่วนเนาะ
ระหว่างข้าวกับช้างเสือ
กับเสือ กับเสือ บ่มีต่าง
นี่นี่ก็นู้นเขาดูดนั่น
เอ้ย
ข้อยก็อยากอันสีขาวนี่เฮียมันกินเป็นหมู่สร้างมันซื่อนี่
ไปปอง
มา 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 สร้างมา เอาได้บาด
มันลงมา
หาทางกัน
กินเด้ออ้ายเด้อ ให้มันแม่นเด้อ มื้อแลงข้อยก็เมาแล้ว ข้อยสิให้ยืมปืนเด้อ
บรรยากาศ
ว่าแม่นแก๊ปแตกแล้วแลงโลดเนาะ เพิ่นว่า
สอนเบิดแล้วบ่นี่
ทำมันละ
เอาละ
เจ้าหวังครับ
ยังบ่ครับ มีเจียวเอา
คืออยู่กระเทียมนี่หอมๆ เลย
โทรศัพท์ โอ้ ครบแล้วอยู่ เนี่ย สีซื้อตอนมันเป็นขาวดำเลย มันทันไปเปลี่ยนใหม่อยู่ ทันมีเวลาอยู่
มันจอดบรรยากาศแบบ ฝากพี่ตอนน้องเด้อครับ มา รีบปิดแล้วบ่
ยังอยู่
ห่วยบ้าน
ไปเลย
มายกก่อนเจ้า
เอา
สดแล้วบาดนี่
สดนะ
มาจวดก่อน
เอา
สน เออ
เฮ้ย สุดยอด แซ่บๆ
เบิ่งก่อน กันเด้อ พ่อเด้อ สร้างใส่ยิ่งมาถือ
ฝากเอฟซีทั้งเกาหลีนะครับ นี่เด้อ ตอนนี้เด้อ โอ้ย
มาหน่อยฮะ เฮีย
มันคือโล่งคอดีแท้ เอาพี่เจียวจำได้ไร
ยิ่งถือบ่ไป
พี่เจียวครับ
เลือดสดโดดแจ่วข่อย
กินปลาซะก่อนพี่น้อง จักหน่อยสิไปกินหนูหวาน
โอ้ ได้การเลย เอา พ่อได้สั่งคนอยุดเกี่ยวกับกินข้าวแล้วแบบ
เขาจะก่อน
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง หลังจากหนุ่มบ้านป่ากินข้าวแล้วก็มาย่องเบิ่งเฮาตลอบแรกครับผม ยังบ่ทันเข้าซ้ำดอกครับพี่น้อง บ่ทันเข้าเนาะ สิไปนั่งนำหมู่เพิ่นหนึ่งอยู่เทิงพุ้นครับผม จั่งมาจอบใหม่ครับผม โอ้ย บ่ทันเข้า บ่ทันเข้าพี่น้อง สงสัยบ่ทันเดิกครับผม ขึ้นไปเทิงพุ้นละเฮา บ่ทันเดิกบ่ คือบ่ทันเข้าอยู่เนาะ
โอ้ มดแดงยังว่าโพดเอา
เฮ้อ เอานี่บ่เฮียมาแลง
บ่เดี๋ยว ห้างมดแดงเอามันสินอนได้
โอ้ย เมาเหล้าเนาะพ่อครัวเฮา นี่แหละครับผม บรรยากาศหลังจากไปจอบกองข้าวหนูกับพันข้าว ก็สิได้พากันต้มกาแฟเท่านั้นแหละ กินกับช่างกำ แม่นอยู่บ่ช่าง
ครับผม
อิหยังล่ะ ขนหยัง ขนนกเขาใหญ่บ่
โอ้ อันไก่แจ้ครับผม เอามาต้ม
<laughs> นกเขาใหญ่กับนกเขาใหญ่โลด เป็นหยังเดียวนี่ โอ้ย
พู้นแหละครับ หนูก็สิออกพู้นแหละ ช่วงตี 2 ตี 3 พู้นแหละ
พู้น แต่เก่าก็หมานอยู่แม่นบ่
แม่นครับ แต่ก็ดึกแน่ ก็ไปลุ้น หาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับเนาะ
พู้น อิหยังล่ะ ทางนี้ก็ได้พู้น หมานอยู่อ้าย พู้น ทางนี้ก็ <laughs> หน้าไม้ครับผม จั่งไปจอบเบิ่งมันเดิกดอกครับผม โอ้ นอนนี่บ่อ้ายเฮา
นอนนี่นะ
ห่วย มาแล้วบ่ช่าง หมานหยังล่ะ
หมานปลาค่อครับ รอบ
โอ้
นี่แหละ
แน่นอนแท้ เอาใส่ตัวไหน หน้าไม้เจ้าบ่นี่
ครับผม
โอ้ ปืนแก๊ปนี่ก็ถืก อันนี้ก็ถืกกันบ่
ครับ
แน่นอน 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 มาเบิ่งใกล้ๆ ดูล่ะ
นี่ครับ
ใส่ถืกใส่ยันมันตาบอดอยู่บ่นี่
นี่เข้าหน้าผากเลย โอ้ เข้าแก้ม
โอ้
เสียด
โอ้ ส่ำกัน ส่ำกันของข่อยนี่ ของข่อยก็ส่ำนี่ล่ะครับ ประมาณ 56 นี่ล่ะ
ใส่ 56 57
แม่น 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 56 57
พอดีกำลังต้มรอบดึกพี่น้อง
ต้มอยู่ บ่เผาบ่
ครับ รอบดึกเนาะ
แล้วแต่สิเฮ็ด
จอบหนูพร้อม หนูบ่ออกก็ไปยิงปลาถ่า
โอ้ย ท่อนตัวหากินเฮา
ใส่ละหมู่มันอยู่ใส่ละ
บรรยากาศนายพรานเพิ่น หม้อหยังนี่ หม้อกาแฟก็เบิดแล้วบ่ คือบ่เผาปลาเอา
เอ้ย กินแล้วไปว่าซั่นนี่เว้ย
มันหิวอีกบ่
มันหิวแล้ว
นี่นะครับ พี่น้องเอ้ย ชีวิตนายพราน
เดี๋ยวสักวันพี่น้องเลย
เฮือนซานมีก็บ่นอน ม่วนนี่ก็ได้ มักแนวนี้
มักแนวนี้เสีย
แม่ บ่คิดฮอดเมียบ่เฮียมาแนวนี้
โอ้ย ก็คิดฮอดแหล้วเนาะ
โอ้ ข่อยคิดฮอดผู้ใดวะ
ห่วย มีอยู่บ่ผู้ให้คิดฮอด สาวคู่ท่านแล้ว
มีแต่เขาสิล่อใส่หัวแหละ
มา มันสิล่อใส่ หาเว้าไป
ก็มักใส่ชุด ใส่สูทผูกไทเนาะ
<laughs> เอ้า ข่อยก็ใส่นี่ดิ แฮ่งเสื้อในตำแหน่งมันตัวนี้ นายตำหารพี่เด้ สิเว้าเล่นได้บ่ เขาก็แม่นคนมีตำแหน่งนี่แหละ เฮาก็มัก เฮาก็มีตำแหน่งคือกัน ตำแหน่งเฮาก็นายพรานนี่ดิ
เฮาก็เป็น ผบ. เนาะ
ผบ. ทบ. พุ่นเนี่ย
สาวคู่ก็พอปานนั้นน่ะ สาวคู่ก็ได้ สาวคู่มีแต่
สาวจีบสาวคู่
สาวคู่มีแต่ขี้ตั๋ว คู่ก็คู่ตั๋วเว้ย
เฮาก็เป็นคู่กันนั่นนะ คู่ตุ้ย
โอ้ย ผิงไฟมันคืออุ่นแท้ อุ่นก็บ่คือกอดสาวคู่แล้ว เน้นเข้าขาหนีบแอวไอ้ซี่แน่นๆ นี่ แม่นอยู่อะ
บ่ บ่ บ่เคย
ดิ้นบ่ได้พุ่นแหล้ว
เบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง ถืกบ่เนาะ โอ้ พ่อเพิ่นกองไก่ เพิ่นกองใส่ปืนผาเพิ่น พี่น้อง พ่อเพิ่นกองไก่ กองใส่ปืนผา เข้าเบิดม่อนครับผม
ถือมา ถือมา
อันมันมุนพี่น้อง มุน ให้เบิ่งทางนี่ครับผม เข้าเบิดม่อนเอาโลดพุ่นน่ะ เสียบเสียบนี่ เข้าเบิดม่อนครับผม มันย่านมันผิดกฎเนาะ เข้าเบิดม่อนครับพุ่น พุ่น มุนเบิดบาดนี้ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว แต้มแรกครับผม ไปเฮีย ย่างออกไปพุ่นละ ให้อ้ายเพิ่นดกขนขวาเด้อ คนตัวเฮาตามที่คุยกันไว้ โอ้ย
แน่นอนแท้ ว่าแต่แม่นเสียงแก๊ปแตกแม่นบ่นี่ สโลแกนนี่
มันอันนั้นเนาะ
เอาเบิ่งหน่อยหนึ่งก็ได้ดอก เอา
เอาเห็นอยู่ดอก นี่แหละครับผม ประมาณนี้ครับผม ไป
โอ้ย เอาหยังมากินอีก หนุ่มบ้านป่าเดิกดื่นก็ยังกินข้าวอยู่บ้านนี่
ต้มปลาตัว
โอ้ย กินให้มันลืมสาวคู่มันบ่ลืมเด้อ กินอิ่มแล้วก็สิขึ้นฮอดเขาคือเก่านั่นแหละ
โกใส่หาจิต
โอ้ย สดหนาวฮ้อนๆ ลวกปาก
บ่เห็น
เอิ้นพี่น้องกินนำในข้าวน้ำก็ได้
เอิ้นดอกหิวข้าว
โอ้ย จอบหนูกับพันเห็นเฮาตะได้ตัวหนึ่งพี่น้อง เฮาตะหมานตัวหนึ่ง
หิวข้าวก็หิวพี่น้องเอ้ย
หนุ่มบ้านป่าก็คิดฮอดแต่สาวคู่ บ่หมานนำจังซี่ล่ะ ไปทางใดก็คิดอยู่ซั่นน่ะ เขาหอมหอยหอมหอยอยู่
<coughs>
บอกหลายเทื่อแล้วจะไปคิดนำก็บ่ฟังความ
บ่หมานก็พอได้กินอยู่
แต่ว่าแก๊ปแตกแม่นบ่
แก๊ปแตก
เดี๋ยวแดง เดี๋ยวเศร้า เดี๋ยวง่ายโลด คิดฮอดก็เฮ็ดจั่งใดแหละ เป็นกรรมของบาปของกรรม คิดฮอดก็อดเอาตั๊ว มันบ่อิ่มคือกินข้าวเด้ คิดฮอดนี่ กินข้าวนี่อิ่ม พ่อแต่แม่เพิ่นพาว่า กินข้าวนี่อิ่มแท้ แต่ว่าคิดฮอดนี่บ่อิ่มแล้ว มีแต่ทรมานแล้ว เลือกเอา มักแบบใด
เขาก็บ่เห็นใจข้อยยังมีเลย เสื้อข้อยก็เฮ็ดให้เด็กน้อยนักเรียน มันเป็นแผนเนี่ย
เด็กน้อยนักเรียนก็ตั๋วเป็นเด้ เดี๋ยว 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 ข้อยสิเว้าซอยดอกติ เดี๋ยวข้อยสิบอกเพิ่นให้ดิ คุณครูนั่นติ บ่ท่าได้เสื้อเด้อ
มิด เมินออกเรียนได้ดีกันเลย
<coughs> ลองมึงเถอะเด้อ มันบ่ได้โง่เด้ เด็กน้อยซุมื้อนี้มันทันสมัยเพราะหยัง เดี๋ยวโทรศัพท์มันก็มีผู้ละเครื่องละเครื่อง มันเล่นเป็นงานนี่
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวก็ไปล้างห้องน้ำให้เขา เด็กน้อยนักเรียน
ว่าเป็นแท้ๆ เด็กน้อยนักเรียนก็ได้ ครูมันน่ะแหละสอนมาล่ะ มันสอนแผนเจ้าติ เจ้าสิคิดว่าเจ้าฉลาด ซื้อเสื้ออ้อยสิมันไปเว้าสาวครูให้ ครูมันแฮ่งแต่งเด็กน้อยว่า คันลาวว่าสิซื้อเสื้อให้ ให้เอาเลย คันลาวว่าให้สิเว้ากับครูให้นี่ก็บอกว่าบ่ยาก บ่ยากดอก ครูเขายังแต่งความให้แล้ว
ข้อยถืกตั๋วสองเทื่อนี่นั่น กินสองก็ฮัดมาทั้งเด็กน้อยตั๋วทั้งครูตั๋วอยู่หั่นเนี่ย
เออ ต้องกันนั่นแหล้ว เขาร่วมหัวกัน จักตั๋วบ่ตั๋วแล้ว จนซื้อเสื้อให้เขาเบิดโรงเรียนคนเดียว ซ้ำได้อีก ขนาดเฮียมานำนี่ตัวเดียวก็ยังบ่ได้ใส่นะ บ่ได้ใส่เสื้อแต่ปุ๋ย คือเขาแถมนำปุ๋ยกับยาฆ่าหญ้าเท่านั้นอยู่นี่ โอ้ย เว้ามาแล้วคุณนาย หนุ่มบ้านป่า หลับหูหลับตาเฮ็ดไป
เดี๋ยวคลิปนี้มันดังเขากันเฮีย เงินเดือนออกเขากัน เดี๋ยวก็จัดให้เจ้าเฮ้ย เนี่ยเจ้าบ่เคยกิน ไปเถอะฮะ ไปกินหลี
เอ้ย เอ้ย อยากนอนแล้วเด้บาดนี้ หนูก็ว่าเขา เอางาบๆ หลายเทื่อนะ
แซ่บเว้ย บ่กินบ่นี่อ๋อ
บ่
โอ้ เอิ้นซื่อๆ ก็เบิดแล้วล่ะ
บ่ได้กิน มื้ออื่นวัน บ่ถืกหม่องเขาซื้อ บ่มีหม่องกิน
เขาเจอคนที่คักๆ ว่าซั่น สร้างขนาดกี่กว่า กัดควัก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 อยู่
เอาจนขาหลากเลยย่างนำป่า หนึ่งใหญ่เป็นมุมผัดลายคนตัดไม้คู่ คือมาแบบไปสุด
ไปเถอะ ปลอดภัย ลูกเตะบ่เด้ พ่อใหญ่กอย
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่ามาก็ได้จักตัวไอ้ ได้หนูตัวหนึ่งครับผม ไปจอบอีกก็บ่เข้า ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผม นี่แหละ ได้หนูตัวหนึ่ง เออ ได้หนูตัวหนึ่งครับผม หนูกำพร้าทำดอกตัวหนึ่ง กะหมานอยู่พี่น้อง หนูอันใดตัวหนึ่ง แนวอื่นนั่นได้อยู่ นี่แหละนกเขา ลูกนกเขาใหญ่เนี่ยนี่
ไหนอิหยังนะแนวอื่น
เออ
แน่นอน
แมวเป้า
แน่นอนขึ้นฮอดเขา
แน่นอนขึ้นฮอดเขากับปานนั้น
โอ้ย จังซี่ก็มาเว้าอ้างพี่อ้างน้องเนาะ นอนขึ้นฮอดเขาหรอวะ
ครับ นี่แหละก็บรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม เป็นกำลังใจให้เนาะ หนุ่มบ้านป่าหวังว่ากะบ่หวังดอก กะหวังบอกหรือสิว่าจังได คือเห็นข้าวเจ้าของกรุงเทพฯ หน้าเฮีย เคยหาอยู่หากินแนวนี้ขึ้นฮอดบ้านได้เด้ ก็เอาบรรยากาศบ้านๆ เฮานี่แหละครับผม นำพี่นำน้องฝากต้อนผู้อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยทำงานอยู่ไกลบ้านเนาะครับ สำหรับมาหาอยู่หากินมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับผม แต่ว่าหนูในตัวเดียว หมานแนวอื่นอยู่ จังฝากติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มบ้านป่านำแน่ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
หมานปลากระป๋อง
เทื่อหน้าเฮาก็สิพามาเฮ็ดแนวนี้ใหม่จังซี้นะ ก็สิเป็นตาเบิ่ง กว่านี้ซั่นตัวเฮีย ไทยข่อยดีเนี่ย ข่อยก็สิได้ให้ตืมนี่นะ
นี่
เขาละคอมเมนต์ว่าซั่น
หมานตัวนี้
หมานปลากระป๋องกับหมาน นี่แหละครับผม บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮาคือเพิ่นว่านั่นล่ะ หาอยู่หากินจังซี้ล่ะ พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังได สู้ซะก่อนครับ ผู้อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย หนุ่มบ้านป่ากะขอ บ่มีหยังฝากต้อนครับ มีแต่คลิปนี่ล่ะ ฝากต้อนกำลังใจให้พี่น้องเนาะ พอให้เซาคึดฮอดบ้าน หรือสิคึดฮอดบ้านหลายกว่าเก่าก็บ่ฮู้ นี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เฮ็ดจังได๋เฮียเฮาตัวอันหลายๆ อยู่